ฝากเพลงนี้ไปฮอดพ่อใหญ่ทักษิณนะครับ พ่อใหญ่ทักษิณ บ่ว่าเจ้าสิอยู่หม่องใดฟังไว้เด้อคอยฝากเพลงนี้ฮอดเจ้า กลับมาเด้อยังรอหูบ่นอคนทางนี้คิดฮอดยังจำอ้อมแขนห้อยกอดเจ้าได้เสมอ กลับมาเด้อคนดีคนอยู่ทางนี้ใจสิขาดแล้ว ก็ย้อนฮักเจ้าเบิดแนวเบิดหัวใจ อยู่ใส่กระเฝ้ากลับมาเด้อพ่อใหญ่ทักษิณมุข่อยสิตายแล้วเจ๊หมาบักตูหมาตัวห้านี่ไปนำกูโซ่คลิปเลยเด้อมึงนี่เมียกบ่การงานบ่สร้างบักห่ามึงเอ้ย เจ๊ด่าหมา